วันนี้เรามาทำมะละกอที่ต้นสูงๆแบบนี้ให้มาเป็นต้นเตี้ยกันนะคะ อันนี้เราก็มาตัด ต้นมะละกอออกไปเลยนะคะ เอาให้เหลือแค่นี้เลย อันนี้มะละกอในกระถางนะ ก็ตัดออกไปแล้ว อันนี้ก็ตัดให้เหลือเท่านี้ แล้วก็ทำเป็นปากฉลามแบบนี้นะ ปากฉลาม แล้วเราก็เอายอดของเขาเนี่ยค่ะ อันนี้คือยอดของมะละกอต้นนี้เลยค่ะ แล้วก็ตัดลงมา ตัดแล้วก็ทำเป็นปากฉลาม แบบนี้นะ เอาให้มันเข้ากันได้พอดี เวลาที่เราเสียบลงไปแบบนี้ เสียบลงไปตรงนี้ก็เอาให้มันพอดีกันนะ อันนี้ก็อยากให้มันเตี้ยๆมากเลย ก็เลยตัด สั้น สั้นมาก เอาให้มันพอดีกันนะ พอดีกัน แล้วเราก็เสียบลงไปเลย เสียบลงไปแบบนี้นะ กดลงไปให้แน่นๆเลย เอาให้มันแน่นๆสุดๆเลย อย่างนี้ เอาให้ผิวด้านผิวของเขาเนี่ยนะคะ จะด้านในกับเส้นนอกเนี่ย เอาให้มันเสมอกันเลยนะ ให้เสมอกันทั้งสองด้าน ตรงนี้ แต่ด้านหลังนู้นไม่เป็นไร เอาขอให้มันแถบนี้มันติด ขอให้มันติดกันอยู่แถบนึง อันนี้มันก็จะติดแล้วก็เสมอกันแบบนี้นะ พอเสมอกันแล้วเดี๋ยวเราจะ พันด้วยสกอตเทปเลยนะคะ พันให้สนิทเลย วันนี้ถ่ายคนเดียวจับแล้วมันไม่ถนัด เดี๋ยวตอนพันก็จะไม่ได้เห็น เพราะต้องวางกล้องก่อน เดี๋ยวนะ ตอนนี้เราก็กดแน่นดีแล้วนะคะ เอาให้มันเสมอกันแบบนี้นะ ด้านผิวมันเราจะเอาสกอตเทปติดเลยค่ะ ดึงให้แน่นๆเลย สำคัญคือเน้น ให้มันแน่นๆ ติดแบบนี้เลย นะ เสียงรถไฟนะคะรถไฟวิ่งผ่าน พอดีบ้านอยู่ติดทางรถไฟ <laughs> เสียงรถไฟสนั่น ติดให้แน่น พันให้แน่น กันน้ำอย่าให้น้ำเข้า ช่วงนี้หน้าฝนด้วย ปิดให้แน่นไปเลย แค่นี้ก็เรียบร้อย แต่เพื่อความชัวร์เดี๋ยวเอาเชือกมัด เพิ่มเข้าไปอีกหน่อย ต้องให้มันแน่นแน่นๆเลยดึงให้มันแน่นๆเชือกสั้นไป อึ๊บอึ๊บ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นการทำให้ต้นมะละกอของเราเตี้ยลงนะคะ จากที่มันสูงมากๆแล้วถ้าเราทำแบบนี้แล้วมันจะเตี้ยลงแบบนี้แล้วก็จะได้ ได้ลูกแบบ คือมันถ้ามันเตี้ยเนาะมันก็จะมีสารอาหารขึ้นไปเลี้ยง ได้เยอะกว่าที่มันต้นสูงๆแล้วมันก็จะรับน้ำหนักของลูกได้ดีกว่า เพราะลำต้นมันแข็งแรงกว่า มันต่ำแล้วมันไม่ต้องแบกภาระเยอะ เดี๋ยวดูตอนที่มันติดแล้วนะคะถ้ามันติดแล้วแล้วจะเอามาถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ขอจบคลิป แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ